ขอโทษจากหัวใจ นุ๊กวอน ขอเว้นพื้นที่ให้ครอบครัว อย่าดึงเข้ามาเกี่ยว ด้านปลายยอมรับมีคนคุยด้วยแล้ว เพิ่งจะออกมาประกาศลดสถานะคู่จิ้นจากเฟื่อนเป็นเพื่อนเต็มตัวสำหรับนักร้องคู่จิ้นสุดฮอต นุ๊กธนดล และป๊ายปายฉัตรนภานอกจากนี้ทางนุ๊กเองก็ได้ออกมาเคลียร์ประเด็นดราม่าหลังมีภาพหลุดสาวมาหาที่บ้านอีกด้วย ซึ่งงานนี้ก็มีทั้งแฟนคลับที่เข้าใจในตัวศิลปิน และมีแฟนคลับบางส่วนที่อาจจะยังทำใจไม่ได้ จนเกิดกระแสดราม่ามีทัวร์มาลงทั้งคู่กันอย่างมากมายล่าสุดวันนี้ สิบเก้า พฤษภาคม นุ๊กก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง ด้วยการโพสต์ข้อความถึงกระแสดราม่าผ่าน Facebook ส่วนตัว เพื่อขอโทษทุกคนอีกครั้ง และอยากขอเว้นพื้นที่ไว้สำหรับครอบครัวด้วยว่า พี่ๆครับ เรื่องทุกอย่างนุ๊กเป็นคนก่อมันขึ้นมาเอง นุ๊กพร้อมยอมรับในสิ่งที่ได้กระทำลงไปแต่เพียงผู้เดียว แต่ขอเว้นที่ไว้สำหรับครอบครัว อย่าเอาพวกเขาเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนุ๊กขอร้องและขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับ ส่วนทางด้านปายก็ได้ออกมาขอโทษแฟนคลับเช่นเดียวกัน โดยบอกว่าโพสต์นี้จะเป็นโพสต์สุดท้ายจากป๊ายปายโอริโอ สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ปายเองมีคนคุยอยู่จริง คุยมาสักพักหนึ่งแล้วครับ แต่ขอไม่เอ่ยถึงบุคคลที่สามแต่อย่างใด เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ทุกคนได้รู้แน่นอนครับ ปายก็คือทอมที่ชอบผู้หญิงอยู่แล้วครับสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นต้องขอพูดอีกหนึ่งรอบว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคือการตัดสินใจของเราทั้งสองคน ก็คือปายรับรู้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ส่วนเรื่องที่ผ่านมาทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ ขอโทษจากหัวใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ เกิดจากความผิดพลาดของเด็กสีเทาคนนี้เอง ขอบคุณครับ
วันนี้เราทั้งสองคนก็จะมาแถลงแถลงข่าวเรื่องการ ลดสถานะคู่จิ้นลง
ก็อาจจะเคยเปิดใจในการคุยกับนุ๊กธนดลไปไปแล้ว แต่ที่สุดแล้วปายก็คิดว่าความสัมพันธ์ในความเป็นเพื่อนมันมันดีที่สุดครับ
คือก็คุยกันหลายรอบแล้วจะเป็นแฟนกันนี่แหละหลายรอบมากที่พวกเราคุยกันแต่ด้วยไลฟ์สไตล์ของเรามันแตกต่างกันเนาะ ก็สวัสดีครับผมนุ๊กธนดลครับ
สวัสดีครับผมปายปายโอริโอ้ครับ
วันนี้เราทั้งสองคนก็จะมาแถลงแถลงข่าวเรื่องการ ลดสถานะคู่จิ้นลง
ครับผมการลดสถานะคู่จิ้นลงของเราทั้งสองคนครับผม
ครับผมเอ่อทำไมถึงตัดสินใจออกมาพูดเรื่องของการลดสถานะในครั้งนี้ครับ
สำหรับปายนะครับ การลดสถานะในครั้งนี้อาจจะเป็นในอีกมุมหนึ่งของของทั้งนุกและปายนะครับไปเป็นอีกในมุมหนึ่งของของเราทั้งสองคนครับ
ครับก็จะเป็นเป็นเป็นอีกมุมหนึ่งที่พี่พี่ เอฟ ซี อาจจะยังไม่ได้รู้ว่าในมุมมุมเนี้ยของพวกเราเป็นยังไงพวกเราก็จะมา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 พูดให้ฟังมาแถลงข่าวให้ฟังในวันนี้ครับ
อ่าการตัดสินใจครั้งนี้ของนุกและปายนะครับเป็นการพูดคุยที่มีการตัดสินใจร่วมกันใช่ไหมครับแล้วก็มีการได้พูดคุยหรือว่าปรึกษากับใครบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วพวกเราจะคุยกันทั้งสองคนอยู่แล้วเราเราตัดสินใจทั้งสองคนเอง ครับเป็นเป็นเรานุ๊กก็ตัดสินใจปายก็ตัดสินใจแล้วก็คุยกันก็เลยได้ออกมาแถลงแถลงข่าว
ใช่ ก็ถือว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจของทั้งนุกและปายทั้งสองคนเราได้ปรึกษากันแล้ว
ครับ
แต่ในส่วนของปาย นะครับ ในส่วนของปายการพัฒนาความสัมพันธ์ของเราตั้งแต่สองปีสามปีที่ผ่านมา
ครับ
ปายอาจจะเคย ทดทดลองแล้วก็อาจจะเคยเปิดใจในการ
อืม
ในในใน
คุยคุยกับนุ๊ก
อืม
การคุยกับนุกธนดลไปไปแล้ว
อ่า
แต่ที่สุดแล้วปายก็คิดว่าความสัมพันธ์ในความเป็นเพื่อนมันมันดีที่สุดครับ
ครับจริงๆแล้วเราเราเราเคยคุยกันหลายรอบแล้วเราเคยที่จะคุยกันอ่ะ
อ่ะทีมงานบอกว่าให้พูดดังขึ้นอีกนิดนึง
ดังให้นิดนึง เราเคยที่จะคุยกันหลายรอบแล้วครับเรื่องที่อ่า เราจะ รักกันได้ไหมเราจะเป็นแฟนกันได้ไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมเราคุยกันหลายรอบแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ ทั้งสองฝ่ายเนาะ
ใช่ครับ
ก็ไลฟ์สไตล์ของปายก็จะเป็นไปอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
ไลฟ์สไตล์ของนุ๊กก็เป็นไปอีกในทางหนึ่ง นะครับวันนี้เราก็เลย จะออกมาพูดนะเนาะว่า เราน่าจะเป็นเพื่อนกัน
อยากลดสถานะคู่จิ้นลงครับ
ใช่
คือทั้งคู่ก็ยังมีความพยายามในช่วงที่ผ่านมา
ใช่ใช่ครับหลาย
คือเขาอ่ะเคย
เคยคุยกันใช่ไหม
หลายรอบมาก
เขาเคยพยายามแล้วแบบว่าทำทุกอย่างแล้วให้มันคลิกแต่ว่ามันคือ
ใช่
ระยะเวลาช่วงหนึ่งนี่แหละอ่าตอนที่ทุกคนอ่ะทั้งสองคนอ่ะกรีนแต่ว่าคือพอพอพอเขาคุยกันแล้วเขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเราเพื่อนมันเป็นความสัมพันธ์เนี้ยมันจะยืดยาวนาน
ใช่ครับ
ให้ให้น้องพูดเองดีกว่า
กว่าอืม
คือก็คุยกันหลายรอบแล้วเรื่องเรื่องเรื่องที่ว่า
อืม
จะเป็นแฟนกันนี่แหละ
อืม
หลายรอบมากที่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 พวกเราคุยกันแต่ด้วยไลฟ์สไตล์ของเรามันแตกต่างกันเนาะ
อืม
ใช่ครับผม
ไปก็เป็นไลฟ์สไตล์อีกอย่างหนึ่งนุ๊กก็อีกอย่างหนึ่งครับประมาณนี้